นั่นเลยครับกิจกรรมวันหยุด
เห็นหน้ายายนั้นเราส่วนเข้าแต่สมาคมอันข้าราชการบำนาญ
กิจกรรมวันหยุดตำเมี่ยงบ่ครับ
เราโพสต์
ตำเมี่ยง ตำเมี่ยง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 
เข้าสมาคมข้าราชการบำนาญเถอะนั่นว่า
คะคะ หัวคะ
โอ้ ข่าหรือค้าครับ
ค่ะ
<laughs>
เขาจะกินของมีค่าอันเนี้ย
เขามีค่า โอ
ถ้ามีขา
้
เราจะกินของมีค่า
เค้กก่อน
ครับ
หากินยากเลยนะ
หากินยากเด้อบ่หยิบบ่ได้กิน
ถ้าบ่เฮ็ดอ่ะ
ใครซ้ำเนาะ
เราบ่เฮ็ดอะ
ถ้าบ่เฮ็ดบ่ได้กินเด้อ
เฒ่าปานนี้ จนหัวสิได้กินเทื่อสองเทื่อคันอีโอบ่เฮ็ดสู่กิน
โอ้ยเมื่อปีเลยผมบ่เคยได้กินเลย
เนาะเมิดปีก็บ่ได้กิน
เห็นยายหวานเนาะเราตำดีดีเด้
ยายหวานเราเฮ็ดมันเอาเยาะแยะๆกินเป็นเนี่ย
คันเราบ่ได้ไปทางใดเราสิตำเมี่ยงกินเลย
เนาะเราเฮ็ดแนวกินเราจะ
อืม
เออ
เฮ็ดเป็น
เนี่ยมากเนาะ
อืม นะ คุณยายมาให้กำลังใจหลาน
เราอัน เราเราแกงอีหลอง
จ้านี่เด้อ
เรา
นี่
ๆเออ
บ่มีอัน
เราสิปาดปาดปาดแกงสดๆเลยลูก
ครับ คุณยายคุณยายยกนิ้วโป้หน่อย
แปดสิบ
นิ้วโป้ให้หน่อย
ไปตุ้ย
เยี่ยม นี่
บอกยายเอาสมาร์ทโฟนมาชูดู
นิ้วโป้คุณยายก็สวย
ว้ายซื้อโทรศัพท์ใหม่เนาะ
เออ
อาทิตย์ว่าหันไหมเนาะ
อันนี้ไทย
ว่า
ไทยแก่งค้อ
ไม่
ไปไปถ่ายบัตรประชาชน
ชัยภูมินะครับ
อายุมึงได้
ชาวบ้าน
ไทยแก่งค้อชัยภูมิ
อันเราชนะอยู่บ่
เอาเขา
แก่งค้อ
อืม
ลงให้ก็ว่าให้ไป
ชัยภูมิ
บ่ทันได้ได้
นั่นวันที่สิบห้านี่แหละ
อันนี้ไทยศรีบุญเรืองนะครับ
เขานำที่สิบแปดบ่
เขาเริ่มลงได้มื้อนี้แล้ว
ศรีบุญเรือง
ผู้ใดสมัครให้
แต่โทรศัพท์แม่บ่มีเน็ต
ศรีบุญเรือง อันนี้ อันนี้ไทยน้ำโสม
นี่เขาสิโอนให้ค่าเลข
กำลังช่วยกันหั่นข่า
ติดของเฮาเนาะลงเอาเลยครับ
ทำเมี่ยงตอนเที่ยงนะฮะ
แต่ว่าเขาสิให้สองพันก่อนโทรศัพท์แม่บ่มี
ตอนเที่ยง เบื่อเบื่อเบื่อเนื้อ
เน็ตเด้อ
<laughs> เบื่อเนื้อ
กินเนี้ย
สาเหตุที่ทำเนื่องจากว่าทานเนื้อมาทั้งคืน
เบื่อเนื้อหมู <laughs>
ก็เลยอยากกินอยากทานอาหารแบบ
ให้อาทิตย์ละพันบ่
เออ
บ้าน
ว่า
เดินทางมาเกือบสามร้อยโล สองร้อยโลเกือบสามร้อยโล
ป้ามันสมัครให้ ว่า
เพื่อจะมากินข่า
ได้แท้แล้ว
ๆเพื่อจะมาหั่นขา
หั่นข่า
แต่เขากดรับวันที่สิบแปด
มื้อนี้ มื้อนี้นอนน้ำโสมแม่นบ่ครับ
วันที่เลย
เข้าใจ
วันนี้คงจะค้างคืนนะครับเพราะว่าไม่ได้พัก
เออจะค้างคืน
เนาะไปเอาเงินแบบใดบ่
เมื่อคืนนี้ขับ
เออ
เข้าใจ
รถมาสว่าง
กระเป๋าเงินกระเป๋า
เออ
ผมก็ไปลงหมดแล้ว
ถึงน้ำโสม
ครับ
ส้มโอผม
เราเอา
ส่ง
เกือบแปด
ใดบัดนี้เอา
มาให้ไปลงไว้
โมง
เกือบแปดโมง
ในนั้น
ออกมาตีสอง
พบญาติพี่น้อง
นี่ลง
ดีใจมาก
ดีมาก
แต่ว่าผมบ่ได้
อยากให้ญาติโยม
กระดาษ
เออญาติโยม
มาร่วมมาร่วมกันอีก
ว่าที่อยู่ในกระเป๋าตังค์แม่
มาฉลองความร่ำรวย
ครับ
ของป้าตุ้ย
เอามาทุย
ราคาสามสิบล้านคฤหาสน์หลังสวย
แล้วครับ
สามสิบล้านตัดศูนย์ออก
กีบสารกีบบ่
สามล้านกีบ
เอาจะพาวาหน่อย
ไม่
ว่าไปหลายๆรถ
ว่าไปก่อน
คนจีนเขาบอกให้ว่าได้ครับสิริมงคล
แม่นนี่
อืม
มือนี้มือดี
อืม
วันนี้มือโชค
มือดีมือดี
สินเจียเอี้ยประทาน
อ่า
อืมสาธุ
พร
อืม
นี่ลูกคนจีนเนี่ยน่ะ
สมพรปาก
เออ
เสียได้น่ะป้าตุ้ยผม เอาบ่
แต่ยัง
เฮาก็แซ่คือ
เสียอีกด้วยน่ะ
มันตี
กัน
เสียด้วยน่ะเสียเพี้ย
แต่ยัง
แซ่แต่